นี่คือภาพปลาที่บริเวณพญาเต่างอยบ้านเต่างอยได้กัน ตอนเช้านี้คือภาพปลาทำพาชมพามาเบิ่ง ปลาบริเวณพญาเต่างอยนะลายลายได้ปลา ปลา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  ภาพปลาพญาเต่างอยบ้านเต่างอยลายได้มาเลย อยู่ใต้ศาลาลอยน้ำเนี่ยมีแต่ปลากับปลาได้ นี่แหละภาพปลา มีแต่ปลาบ้านเต่างอยแหละนะ ปลาพญาเต่างอยลายลายลาย ปลาน้อยก็มีได้ผม ปลาน้อยก็หลายได้บริเวณ ปลาก็ขึ้นมาฝั่งนี้ นี่คือบรรยากาศ ปลาพญาเต่างอย อืม เอาสิ ขึ้นมาถึงแล้ว ปลาพญาเต่างอยนี่หลายนะ มองนี่เขาว่าปูตาบ้านเต่างอยหรือมอง ปลาซิวจะดอกขึ้นมาถึง ปลานิ่นได้หลายนะ ปลานิ่นสิหลายก็หมู่นะบริเวณนี้ ตรงนี้ปลานิ่นสิหลายนะ ตอนเช้ามื้อนี้พามาเบิ่ง ปลาบ้านเต่างอยนะ นี่ก็หลายได้ปลาอัน บริเวณพญาเต่างอยมีปลาหลายปลาหลายนะ ปลาดุกก็มีนะผม ปลาดุกก็ตัวบ้าใหญ่นะปลาดุกก็ได้ ปลาดุกยักษ์ก็มีนะ มื้อนี้บ่เห็นปลาพาขึ้นนะมื้อนี้ ปกติปลาพาก็สิมาขึ้นนะ แต่มื้อนี้บ่เห็นปลาพา เห็นแต่ปลาตะเพียนหลายมื้อ นี่นะปลาตะเพียนพญาเต่างอยบ้านเต่างอย ปลาน้อยนี่ก็หลายนะผม เป็นบ่หลอกทางเป็นบ่หลอกทาง ปลาดุกยักษ์ปลาดุกยักษ์ ปลาดุกยักษ์หลายปลาตะเพียน ตอนเช้ามื้อนี้เอาภาพปลา บริเวณพญาเต่างอย มาให้เบิ่งนะมื้อนี้ตอนเช้าตอนเช้านะ
พี่น้องท่านสุขุมาน นี่ก็คือแห้งนะครับ ก็ให้เป็นผู้
ขึ้นมาเป็นหมู่เป็นหมู่แล้วขึ้นมาเลย
ให้แก่นกไปเวียนในสกลนคร
นี่ภาพปลา อยู่บริเวณ พญาเต่างอยบ้านเต่างอยแล้ว หลายจะได้ปลาก็ได้ อยู่บริเวณเต่างอยหรือว่า ปู่ตาบ้านเต่างอยละหม่องนี้ ตอนเช้ามื้อนี้พามาเบิ่งปลา